กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อกับสบุญบ้านนาอีกแล้ว เป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสบุญกับสบายดีเบิดทุกคน ในตอนนี้สบุญอยู่บ้านหนองหงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็มีเอื้อยคนนี้แหละเพิ่นต้องการความช่วยเหลือเนาะให้สบุญนี่มาช่วยเหลือแหน่เพิ่นหน่อยก็มีพี่น้องในบ้านเนี่ยแนะนำมาให้เฮามาเบิ่งเพิ่น แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นจังไดเนาะสบายดี
โดยสบายดี
โดยเป็นจังไดเนาะ
โอ้ย ถูกยากแล้วเนาะหำเนาะปาดเนาะหำเนาะ
โอ้ทุกอย่างอันนั่นไหนนี่นะคือ
ได้แล้ว โดย
ว่าต้องการความช่วยเหลือแบบไรเนาะเอ้ย
ช่วยให้ช่วยเรือเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่แหละ
โอ
ผู้นี่แหละนี่ฮะบุกวันนี่ฮะขี่ออกอีแล้วนี่
้
ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วกลางคืนบ่ว่ากลางเว้นนะ
อืม
ขี่ออกอยู่บซี่ตลอดเลยจ้ะวะ
โดย เจ้าชื่อหยังเจ้านะ
ซื้อบ่วง
บ่วง
โดย
คนบ้านนี้เลยบ่ โอ้มีลูกจักคนเจ้านะ
หาคน
มีลูกห้าคน
โดย
อ๋อ แต่ตอนนี้ลูกไปใส่เบิด
ตอนนี้บอกเพิ่นไปแล้วสามคนนะไปแล้วเฮือนพัวเพิ่นผู้หนึ่งค่ะไปเฮือนพัวลูกกกค่ะ
โอ้คือลูกนี่ไปมีลูกมีผัวแล้ว
มาเฮือนพัว โดย
อืม
มีลูกมีผัวแล้วครบผู้หนึ่ง
โดยเอ้ยบ่วงนี่ต้องการความช่วยเหลือแบบใดแบบว่าคือว่าบ่แบบใดเนาะคือว่าให้เฮามา หาเจ้านี่
โดยก็อยากให้ซอยผู้นี้แหละนี่อยากให้ซอยเบิ่งผู้นี้แหละ
เพิ่นเป็นหยัง
เพิ่นก็เป็นอันผ่าตัดใส่ตะบิดเพิ่นว่าใส่เกี่ยวกัน แล้วบัดนี้หาผ่าตัดแล้วบัดนี้เพิ่นว่า2 ปีเพิ่นจึงไปเอาออกให้บัดนี้
โอ
จักไป้ผ่าคืนอีก เสียเงินอีกเพิ่นว่า
อืม โอ้
แล้วก็ขี่ออกทั้งช่วง
ผ้า โอ้ ขี่เอาทั้งช่วง
ขี่ออกทั้งช่วงเพิ่นใส่หูขี้เทียม
อ๋อสร้างเป็นแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือนี่
เพิ่นว่า ใครเคยมีในบ้านนี่บ่เคยมีได้ข้อยก็เกิดมาเทื่อเดียวนี่ก็หักกะสิเห็นนี่บ่เคยจักเทื่อตลอดที่สินพ่อสินแม่เห็นนะว่า
อืม พาน้องไปผ่าตัดนี่ตั้งแต่จักเดือน
2 เดือนปลาย
2 เดือนแต่นี่น้องได้จักปีแล้วนี่
โดย ไม่กายขวบแล้วเด้นี่เดือน 8วันที่ 1กายแล้วนี่ เกิดนะ
หรือว่าปีปลาย
แม่นปีปลายแล้วเด้นี่
อ๋อ
ผ่าตัดนี่
วันนี้เฮ็ดจังใดแบบไปแก้คืนบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วเพิ่นว่า2 ปีผู้เพิ่นสิให้ไปแก้คืนเพิ่นว่า
บ่มีสาเหตุแบบว่าบ่มีแบบช่วยเหลือน้องเลย
บ่มีเลย
มีแต่ให้ออกทางนี้
มีแต่ให้ออกทางนี้ แล้วบัดนี้ฮะ2 ปีแล้วเพิ่นก็ให้เตรียมเงินเตรียมคำเพิ่นให้ลงไปเพิ่นว่าบัดนี้ฮะ
อยู่ไส
อยู่สวรรค์
โรงหมอสวรรค์พุ้น
โดย หมอแขวง
พาน้องไปผ่าตัดตั้งแต่อายุตั้งแต่2 เดือน
แต่2 เดือน
ตอนนี้ปีปลาย
ปีปลายแล้วเดือน
เพิ่นบอกว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็คือ2 ปีพุ่นจึงเปลี่ยนได้
2ปีเพิ่นจึงเปลี่ยนให้ได้เพิ่นว่าเพราะว่าลงไปหาเพิ่นเด้
โอ
เพิ่นก็แนะนำมาว่าสิ้ 2 ปีแล้วเปลี่ยนเพิ่นว่าบาด จักสิเป็นปกติเพิ่นว่า
ขอโทษเด้อเพื่อนของเจ้าเองเลยบ่เอ่ย
เออเฮือนเองอันนี้ค่ะแต่ว่าดินนะดินเพิ่นอยู่ดินเพิ่น
ดินไผ
ดินของอ้าย
ดินของอ้าย
โดย
อ๋อดินของเจ้าเองได้สะ
บ่มี
บ่มี ขอโทษเด้อให้หน้าตะกร้าเจ้าได้สะ
ให้นาตะกร้าก็บ่หลายค่ะสวดแล้วเด้
ชวดคืออะไร
นี่มาอันเอาจำนำให้เพิ่น ก็มาไถ่บัดแลเพิ่นว่าชวดให้เพิ่นแล้วบัดนี้หันถ้ามีเงินมีคำแล้วจังไปไถ่คืนบัดบ่มีคือว่าซี่แหละนี่
คือว่าง่ายๆว่าเจ้านี่มีหน้าตะกี้
มี
แต่เอาหน้านี่ไปจำนองเอาเงินมารักษาน้องนี่
แม่น
โอ้
แล้วบ่มีแล้วเฮ็ดหน้าเขาคู่มือนี่ค่ะ
กูมือนี่เห็นหน้าเขาเจ้า
โดยเฮ็ดหน้าเขา แล้วก็แบบว่ารับจ้างว่าซี่เสียรับจ้างเฮ็ดหน้าเขา ว่าซี่เสีย
โดย
ซี่ละขี่ออกค่ะ ก็ว่าได้ซะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
อุ้ยไผเคยเห็นในเมืองลาวนี่มีบ่เห็นบ่ผู้ข่าวว่าบ่มีเลย
สบุญกับบ่เคยเห็นจ้าคือมีแต่ผู้เฒ่าแบบว่าผู้สำบายผ่าตัดมาเลยสิเป็นแบบซี่นี่
ว้ายว้ายว้าย
หายแล้วเนาะ
เพิ่นให้เลยเพิ่นให้เลยค่ะเพ่งเพ่งลูกหลานเพ่งเพ่ง
โดย
เอาลูกหลานเอา ไปหา
ผู้ชายบ่นี่
ผู้ชาย
วันนี้เอื้อยนั่น ข้าวน้ำก็มีกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
กะบ่มีแล้วก็รับกู้กินนี่แหละ ซื้อกินโดยซื้อกิน
เรากู้กิน
เพิ่นให้ได้ลูกหลานเพิ่นให้ได้ ซื้อให้ลูกหลานซื้อให้
โอ้บ่เป็นหยังล่ะบ่เป็นหยัง
อันนี้เพิ่นหาบ่เป็นหยัง ขี่มาซี่แล้วนี่ ตลอดกลางคืนก็พอกลางคืนนะโอ้ยพายขี่พายเหี่ยวผู้ขาเพิ่นว่าถูกยาก
ค่าจ่ายนี่หลายตัวบ่เอื้อยสิพาไปหาหมอนี่ค่าใช้จ่ายนี่
ฮะ ไม่หลายแหละชุดก่อนฮะกะ เบิ่งเพิ่นสวดหน้า15,000ฮะ
15,000
โดย
คือเอาหน้าไปจำนอง
แม่น
15,000
15,000พู
อื
แล้วก็ลงไปนี่ค่ะก็เสียค่าฮุกค่ายาค่าอยู่ค่ากินบาทนี่ค่า
ม
เพิ่นเก็บอีกได้บาทนี่ฮะแต่ละคืนหัน
โอ
บาท้นี่หันเจ้าก็ได้เสียบาทนี่
โดย
โอ้ยไปหากู้หายืมน้ำเอื้อยบ่อนละ2,000 3,000เพิ่นก็ช่วยเหลือบาทนี่ลูกผู้ลูกผู้หลานก็อยู่กรุงเทพเพิ่นก็ซอย
อื
ผู้ละ 4-50
ม โดย
เจ้าสิว่าเนี่ยได้สะลงไปนี่ก็ทานหมอเพิ่นก็ซอย
อืม
อีตนได้จะบ่เห็นนะบ่เคยมีบ่เคยเห็นจากเถือบ่เห็นนะข่อยก็ได้บ่เห็นก็ถามด้วยเขาว่าเบิดบ้านหนองโฮงนี่มีบ่แบบซี่ บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเขาว่ามีแต่ผู้เดียวอันนี้เขาว่า
อืม
คันผู้ใหญ่เห็น
เกิดมาได้เพิ่นว่าเป็นไส้
เพิ่นว่าเป็นสายติดกันแบบสิคือไม้หีบนี่เพิ่นว่า
โอ
เป็นเว้ลามันขี่แล้วมันขี่ออกเลือดบาดมันเป็นเลือดเป็นยางเด้แต่บิดทำเวลามันเป็นค่ะ
โอ้ได้จำเป็นได้พาน้องไปผ่าตัด
แต่บาดนี้เป็นแล้วบาดนี้คอยรถ ไปกวดบาดนี้ไปกวดอยู่ห้องหมออันคลินิกอยู่ในหลักสามนี่เพิ่นก็เลยว่าอีหยัง
โดย
เพิ่นว่าลำไส้ของเราหันยังน้อยเพิ่นว่ากินข้าวแบบ เป็นสายตีเป็นสายตันเพิ่นเลยว่าเขาเราบ่คักบัดนี้มาแล้วเราขี่ออกเลือดเนาะยังบ่คักบ่ได้เลยพาไปห้องหมอแกงกอกอีกบาดนี้
อืม
ไปนอนหันได้2
โอ้
คืน แต่เพิ่นว่าโอ้ยเอาบ่ได้เลยเอ้ยเอ้ยว่ะเจ้าสิไปเจ้าก็ไปแล้วเจ้าสิเฮ็ดอะไรว่าเอาไปบ่ได้แล้วก็ส่ง ลงสวรรค์พุ่นแหล้วเขาว่าไปทางนั้นก็ไปแล้วเขาว่า
อืม
เพิ่นลงส่งลงสวรรค์บาดเนี่ย ส่งลงสวรรค์ก็ไปนอน4 คืนผู้ไปนอนหัน
โอ
เพิ่นก็ไปกวดไปอีหยังเบิ่งคักแน่แล้วเพิ่นว่าว่าลำไส้ตันเพิ่นว่าขี้ออกเลือดมีแต่ออกเลือดโอ้ยกันฮู้จักกันฉันกูขาให้ตายแล้วตัวเองว่ะ
้ อืม โอ
บ่ปาดซ้ำว่ากันฮู้จักว่าสิว่าเพิ่นแล้วก็ไปกวดพ่อไอ้กอกเอ็กโกเบิ่งเพิ่นว่าว่าลำไส้ตีบเด้อเดียวนี่ค่ะเพิ่นว่าคันบ่ผ่านี่บ่ได้เพิ่นว่าสิเลย
้ โอ้
คันผ่าก็ตายบ่ผ่าก็ตายแล้วโอ้ยสิเฮ็ดอะไรเด้ว่าบาดนี่ เพิ่นว่าอ้าวเพิ่นว่าผู้ผ่านี่ เจ้าตัดสินใจโลดเพิ่นว่าให้เจ้าผ่าเพิ่นว่าเป็นได้ก็ให้ผ่า แล้วคอยเราว่าว่าบ่ผ่าบ่ได้บ่อันยาเอ้ยคันท่านหมอเอ้ยบ่ได้ว่ะ
โอ้
อีตนลังเทื่อเราใหญ่ก็มีว่ะ
ใหญ่มาเป็นคนดีก็มีแล้วเนาะ
เออเพิ่นละว่าว่าสิเพิ่นว่าหันให้ผ่าไปได้ก็ให้ผ่า
อืมตั้งแต่ 2 เดือนเลย
แม่น
อืม
ผ่าเพิ่นก็สวยทั้งมวลเพิ่นก็ได้อีตนค่ะ
โอ้
ผู้ทานหมออันผ่านี่
โดยโดย เพิ่นก็ซอยอยู่แต่ว่าเฮาก็
แม่นเออ
เสียเพิ่นซอยเบิดก็บ่เป็นไปบ่ได้เนาะ
เพิ่ นก็บ่แล้วเนาะเพิ่นก็บ่ซอยหมดทั้งเพิ่นก็ซอยแต่อาหารเลยการอยู่การกินเพิ่นว่าชื่ออยู่คือกินเด้อนางเอ้ยเพิ่นว่าสิเลย
อืม อืม
แล้วเท่านั้นเพิ่นสอนจะเป็นว่าลำบากแท
คือเอื้อยนี่ผัวน่ะยังอยู่นำกันอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้
้ อยู่ ถ้าไปบุนาแล้วไปนำงัวได้
โอ
มีงัวตัวหนึง
้ มีงัวตัวหนึง
แม่น
อืม
แล้วว่าคันว่าโอ้ยคันบ่เป็นอะไรนี่ก็สิได้ปลดคือว่าแล้วมันบ่มีแหละจำเป็นแล้วบาทนี่หน้าก็หมดแล้วเด้บาทนี่ค่ะ
ตะกี้นั่นเจ้านี่มีพ่ออยู่พ่อกินอยู่
มีพออยู่พอกินอยู่แต่ว่าลูกหัน
แต่พ่อมาลูกมาเป็นแบบซี่เดี๋ยวเจ้าได้เอาหน้าไปจำนอง ได้กลายบ่มีให้ไม่น่าเป็นของตัวเองเลยเดี๋ยวนี้
บ่มีมีแต่เห็ดนาพาลูกพาเต้าเห็ดนาเพิ่น
อืม
อันนี้เห็ด
แล้วตอนนี้เอ้ยพี่ข้าวกินอยู่บ่
บ่มีหะเดหะเดข้าวหะเดยังหน่อยหนึงค่ะ
ขอยังเหลือหน่อยนึงไปกินจักเทื่อมาจักเทื่อ
อ้ายก็สิได้กินอยู่ประมาณสิ7-8 มื้อพุ่นแหละ
อืม
พุ่นแหละก็บ่เปลืองปานใด
อ๋อหยุดอายุ7-8 มื้อเดี๋ยวนี้
ได้อยู่7-8 มื้อ
แต่ชื่อโลนึงเท่าไรข้าวในบ้านนี่
ซื้อข้าวเปลือกหัน 3,000
โลนึง3,000ข้าวเปลือกข้าวสารเด้
แม่น ข้าวสารนั่น ก็ สอบหนึ่ง300,000
โอ้ถ้าเป็นโลเป็นโลนี่เคยซื้อบ่
ข้าวสารนะ เป็นโลเขายังบ่เคยซื้อแต่เป็นสอบสอบหนึ่ง300,000
อืม
ข้าวสารหันซื้อข้าวสารกินค่ะ
โดยโดย
อันนี้บ่
เดี๋ยวพากันไปหาเงินหาคำนั่นได้สะลูกผัวเจ้าด้วยครอบครัวของเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย เล่าก็บ่ได้ไปเล่าก็พังเถื่อก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวพอได้อยู่ได้กินก็ซื้อผ้ามาให้ผู้นี้
อ
เออืรับจ้างเกี่ยวหญ้าไปให้กับเจ้าให้คุ้ยนี่แหละเขาจ้างแล้วก็สอบ5,000
ม โอ้ผัวเจ้านี่คือหารับจ้างเจ้าหญ้าเจ้ายางมาขาย
เออ แม่น
พอได้ชื่ออันผ่ามา
พอได้ซื้อผ้าพอได้ซื้อกินนี่แหละนี่
ชื่อกระดาษทิชชู่บ่
เออ
โอ้ชื่อกระดาษทิชชู่มาเช็ด
กระดาษทิชชู่นี่แหละนี่มาเซ็ตนี่แหละนี่ อันนี้ก็สีมดแล้วเด้นี่เด้นี่
อืม ก็เท่านี้บอกกระดาษทิชชู่นะ
ไปซื้ออีกแล้วนี่ มัดเท่านี้แล้วนี่เด้กระดาษทิชชู่นี่
ใช่มือหนึงนี่เบิดเท่าไหร่นี่เบิด
อันนี้ฮะนะแต่ว่าบ่เปลือง
มือหนึ่งม้วนหนึ่งพอวะ
สองมือต่อศพหนึ่ง
โอ้สองมือเบิดต่อม้วนหนึ่งนี่
ม้วนหนึ่งสองมือ้
โอ
มดก็ม้วนหนึ่ง
เพชรพดได้บ่ได้ใช่บ่
บ่ได้ใช้
เพราะหยังบ่ได้ใช้เป็นพด
บ่มีนี่แหละ บ่มีเงินนี่แหละนี่คือว่าซี่แล้วเจ้าอ่ะ
โอ้
สักหน้าวิดลังสักลังวิดหน้า
อยากใช้อยู่แพมเพิร์สแต่บ่มีเงินซื้อ
เออจักใช้แต่บ่มีเจ้าสิว่าได้จ้ะ
อืม
ผัดซื้อตัวนี้แหละผัดสิขาดตัวนี้บานผัดซื้อตัวนี้ผัด ข้าวขาดแรงแกงขาดหมอคือว่าซี่แล้วเจ้าว่าได้จ้ะ
จะเอาเงินมามุแพมเพิร์สลูกก็บ่ได้ต้องเอาเงินแบ่งชื่อข้าวพร้อม
เออ แม่นแม่น ซื้อข้าวผัดความอยู่ความกินปลาแดกมาผิดแป้งนัวเฮาเลย
อืม โอ
นี่เด้นี่ผู้น้อยนี่เด้นี่
้ อันนี้ลูกแกอีกบ่นี่
แม่น
โอ
ผู้น้อ้ยนี่แหละนี่เด้ผู้นี่แหละนี่กับผู้นี่แหละ
ระวังจากผู้นี้แล้วกับผู้นี้
เออ
แต่ผู้นี้เด้
ฮะดิฮะดิผู้ล้านผู้นี่ค่ะ
หลานโอ
โดยฮะเด้ลูกสาวฮะนี่ค่ะ
้
มาเขามา
โอ
อ้าวชุบให้ลูกว่าชุบให้นี่แล้วก็นกเพิ่นลูก
้ สบายดีล่ะ
สบายดี
อันนี้คือลูกสาวของเจ้าบ่
แม่น
โอ้ชื่อหยัง
คือมี
ชื่อมี น้องมี
น้องเม่เนาะเนาะ
โอ้ น้องมีได้เฮียนอยู่บ่เจ้านะ
โดย
ไปเฮียน
เฮียนห้องไรล่ะ
อ้าว
สี่
ม.4โอ้ปีนี้ได้เฮียนอยู่บ่ปีนี้
บ่
บ่ได้เฮียน
โดย
โดยแน่เจ้าแน่เนาะเนาะ
เป็นหยังจะบ่ได้เฮียนต่อไป
โอ้ยครอบครัวเฮือนชา
บ่มี
ไอ้เปิดเทอมนี่ตอนนี้อันเจ้าอยู่ม.4ถ้าว่าเพิ่นเปิดนี่เพิ่นเจ้าต้องขึ้นม.5บ่
แม่นขึ้นมหาแหละปีนี้ค่ะเพราะว่าเพิ่น
โอ้ ขึ้นม.5แล้วเพิ่นเปิดอันน่ะเปิดเทอมนี่ใช้ชีวิตนี่จักแสน
เป็นแสนสองแสนพู้นแหละใส่นี่เพื่อเข้าใหม่นี่เป็น 200,000
แต่คือตอนนี้น้องน่ะหยุดเฮียนน่ะบ่
หยุดแล้ว
เฮียนต่อปีนี้นี่คือบ่มีเงินส่งเฮียนต่อแล้ว
บ่มีแล้วบาทนี่มหานี่บ่มีเลยบาทนี้
อยากเฮียนต่ออยู่บ่ล่ะ
บ่ได้เข้าแล้ว
อยากเรียนต่อ
อยากเฮียนต่อโอ้ ชุดนักเรียนเบิดนี่ไออุปกรณ์การเรียนของเจ้านี่ครบนี่ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
แสนปลาย
แสนปลาย โอ
คุณให้ลูก
้ แต่ฮู้เมื่อใดอันจะเพิ่นจะเปิดเรียนพ่อเจ้าฮู้อยู่บ่เอ้ยสิช่วย
เพิ่นยังบ่ได้ประกาศ
เพิ่นยังบ่ได้บอกเพิ่นยังบ่ได้ประกาศเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้ประกาศ โอ้แต่ว่าปีนี้ถ้าว่าเพิ่น
ค่ารถอีกบาทนี่ฮะโทรถเพิ่นมาเอานี่ฮะ
เดือนหนึ่งเท่าไหร่
เดือน 120,000ค่ารถนี่เพิ่นมาเอาแต่พี่ไปพุ่นฮะ
ไปเฮียนอยู่ไสล่ะ
เฮียนอยู่ลาวเปียดโรงเรียนลาวเปียดน้องก็ลอง
เราเปียกหนองกระล่อง
โดย
โอ้เดือนละ120,000
120,000เดือนหนึ่งบาทนี้หันค่ากินเท่าบ่ไหลดอก
โอ้นั่งรถ
ค่ากินนางอิงตามแต่ละมื้อ
แต่ว่าเมื่อเปิดเทอมนี่คือ
มื้อละ10มื้อละ5หั่นแหละ
ไอเสียเท่าไหร่ก็เพิ่นเก็บครูเพิ่นเก็บนะ
แสนปลาย
แสนปลาย
เพิ่นเก็บเพิ่นอันนั้นนี่เด้บ่ะ
โอ้แสนปลายน้องเมย์นี่คืออยากเรียนต่ออยู่แต่ว่าพ่อแม่นี่บ่มีเงินส่งเรียนแล้ว
โดย
แม่ก็คือเพิ่นบอกกันเนาะ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นส่งเจ้าเฮียนนี่เจ้าสิเฮียนต่อบ่ล่ะ
เรียนต่อ
เฮียนต่อ โอ้ จักปีแล้วเจ้านะ
15
15 ปี สิขึ้นม.5เนาะ
โดย
โดยถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากส่งน้องเมเฮียนต่อก็ติดต่อหาสบุญได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮียนห้องม.4แล้วแต่ว่าพ่อแม่นี่บ่มีเงินส่งน้องเฮียนต่อเลยเนาะคือเงินซานของเพิ่นก็คือสบุญทายให้เบิ่งอันใดคือบ่มีหยังเลย เฮือนนี่ก็เฮือนก่ออยู่แต่ว่าก่อได้จักปีแล้วนี่
โอ้ยได้3-4 ปีแล้วได้นี่นี่เด้นี่ตั้งซื่อๆนี่ตั้งเท่าไดปีแล้วนี่หัน
แต่เสา
โอ้ยได้แต่เช้าหันเลยนี่เด้นี่
แต่ก็ ก่อขึ้นหน่อยหนึง
เออต่อขึ้นหน่อยเดียวหนึ่งหันเองเขานี่คือค่ะ
ดินก็บ่แม่นดินของเจ้าของอีก
บ่แม่นดินเจ้าของดินผู้นี้ดินอ้ายผู้นี้
อ๋อโดย
พออยู่น้ำเพิ่นจากเพิ่นที่ไรตัวนี้มือได้แหละ หมูหายเนาะว่าบ่ได้แล้วนะเฮ้ย
อันนี้ลูกผู้ที่เท่าไหร่นี่
ผู้ที่สองอันนี้ค่ะ
ผู้ที่สอง
โดยผู้ที่สามผู้ดอก
โอ้แต่ว่าเอื้อย ผู้เอื้อยเนี่ยเอาผัวแล้ว
เออผู้เอื้อยนะเอาผัวแล้ว
ไปอยู่น้ำผัว
อยู่น้ำผัว ผู้นี้แล้วเฮียนฮอดม.4แล้วม.5ปีนี้แล้วบ่มีเงินแล้วบาทเฮ็ดอะไรแหละอยู่
ปีกายนี่ได้เฮียนอยู่
ได้เฮียนปีกายนี่ค่ะ
แต่ปีนี้น่ะที่เฮียนต่อเนี่ยบ่มีแล้ว
ปีนี้หันเฮียนบ่ได้แล้วบ่มีเงินแล้ว
ก็โอเคสาวเฮา จะเอาเงินไว้ช่วยเพิ่นลูกเจ้าเด้อ
โดย
ไอ้ก็เงินจำนวนหนึ่งเงินเพิ่นไว้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นได้ฝากไว้น้ำเฮาไว้
โดย
ช่วยเหลือเบื้องต้นแหละ
โดย
ก็คือไปชื่อเพิ่นอย่างเห็น
โดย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 ขอบใจ
เอาล่ะอ่ะ
ขอบใจขอบใจด้วยขอบใจคุณลูกอ่ะ
อันไปให้แม่เจ้าเด้อไปซื้อ
ขอบใจขอบใจโดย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 
ไว้ซื้ออันเพิ่นให้ลูกเด้อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้คือไตต้นน้องเพิ่น
โดย โดยโดยโดย
เป็นตั้งแต่2 เดือน
ฮะให้
น้องเมย์นี่ก็อยากเรียนต่อแต่แม่บ่มีเงินส่งเรียนต่อแล้วให้หน้าตะกร้าก็คือไปจำนองเบิดแหละเนาะ
โดย เออจำนองมาแล้วบ่มีแล้วเนาะครับเนาะจากปีได้แล้วสิได้คืนบ่ได้คืนดอก จากยามได้แหละสิได้กินข้าวอยู่บ่บ่เห็นเฮ็ดหน้าเพิ่น เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่าฮะก็ใครแต่ว่าเพิ่น บ่หลายคนแล้วเพิ่นให้เฮ็ดหน้าเพิ่นหลายบ่อนเด้
โดยโดยโดย
เขาเฮ็ดน้ำเพิ่นว่าพอได้กินเองนะ
เงินเทียนว่าเฮาให้เจ้านี่ก็บ่แม่นเงินของเฮาเด้อ
โดย
เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละวันนี้เฮาใช้เจ้าขอบุญขอบคุณเพิ่นแน่
โดย โดย โดยขอบบุญขอบคุณหลายหลายให้กว้างให้ควงให้เจริญกว้างควงแล้วมาช่อยมาเรือกระไดจะเห็นแล้วแหละสาธุแหละอ่ะ
โดย
อยู่ดีมีแห้งแหละผู้ขาก็ได้กันอัญญาสิช่วยเรือกะสาธุแหละฮะ
โดย โดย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 
มันกว่าคืออาชีพแล้วนี่ฮะ เจ้าสิวาแล้วแอลยังแงวแงวแงวดู
โอเคสารขอตัวเมื่อก่อนเด้อโดยสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบุญก็อยู่บ้านหนองหงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแต่ก็มีเอื้อยคนหนึ่งแหละเพิ่นต้องการความช่วยเหลือก็คือ
โดยสบายดี
บ่มีเงินไปรักษาลูกแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ไปผ่าตัดแล้วก็ขออนุญาตเนาะขี่ออกทางข้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตั้งแต่สาวบุญไปหลายบ้านหลายเมืองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่บ้านหนองหงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะถ้าเพิ่นอยากซอยเดือถ้าพี่น้องอยากซอยเดือผู้ใหญ่ใจดีก็ทุกคนอยากซอยเดือเพิ่นก็ติดต่อหาสบุญได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ชื่อเพจชื่อไลน์ได้บัญชีของสบุญกำลังจบคลิปเนาะอยากซอยเดือเพิ่นอยากผู้ที่มาที่ไปเป็นจังใดก็ติดต่อหาสบุญได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงินที่สบุญให้ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศเนาะสบุญก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆขอสุขกายสบายใจขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเจ้าให้มาสำนีขอให้กลับคืนหาเจ้าไปน้อยเท่าพันเท่าเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหาสบุญเพื่อเป็นกำลังใจที่สบุญลืมมาได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีปรากฏข่าวโฆษณาสบุญขอบคุณขอบคุณอะไรแต่คลิปนี้สบุญจะขอตัวลาเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องกลับคำว่าสบายดี